วันขึ้นปีใหม่วันแรกคึกคัก ชาวอยุธยานับพันร่วมทำบุญตักบาตร เสริมสิริมงคลรับศักราชใหม่ นครศรีอยุธยา บรรยากาศเช้าวันขึ้นปีใหม่วันที่ 1 มกราคม 2569 ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นไปอย่างคึกคักและอบอุ่น ประชาชนจากหลายพื้นที่รวมถึงข้าราชการและผู้บริหารท้องถิ่น เดินทางมาร่วมทำบุญตักบาตรและถวายสังฆทาน เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและครอบครัวต้อนรับศักราชใหม่ โดยบริเวณหน้าพระวิหารมงคลบพิตร อำเภอพระนครศรีอยุธยา มีประชาชนเข้าร่วมพิธีประมาณ 1,000 คน นำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ผู้บริหารเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา พร้อมด้วยประชาชนทั่วไปร่วมกันทำบุญตักบาตรอาหารแห้งและถวายสังฆทานแด่พระสงฆ์ เพื่อเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ในวันสำคัญของชาวไทยและชาวโลก ภายในพิธีมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลายรูปเข้าร่วมประกอบพิธี โดยพระอาจารย์เกจิจากวัดศาลาปูน รองเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้พรมน้ำมนต์ให้แก่ประชาชนที่มาร่วมทำบุญ เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่วันแรกของปี 2569 ขณะเดียวกันเจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้แสดงธรรมเทศนาให้โอวาทแก่พุทธศาสนิกชนที่มาร่วมพิธี โดยเน้นย้ำการดำรงชีวิตด้วยสติ มีความก้าวหน้า มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง และประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานตลอดปีใหม่ ทั้งนี้บรรยากาศโดยรวมเต็มไปด้วยความสงบ เรียบง่ายและอบอุ่น สะท้อนถึงวิถีชีวิตและความศรัทธาของชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่พร้อมใจกันสืบสานประเพณีทำบุญตักบาตรในวันขึ้นปีใหม่ เพื่อความเป็นมงคลและความสุขตลอดทั้งปี 2569
นะครับ น้องอาก้าวนะครับ โดยมีคุณ